สอระ usto, ต as, ัตวสองตัวสองตัวรตับสอตวสองตัวสอตัวสองภูดราตัวสมทัสตวสอโตราตัวสองตัวสอตัวสองโมราตวสอตัวอตัอาคัอิติวสวสอโราตัองตันสองตัวอาตัอติสอตอโราตวสองตสองตวอโาคันอติองตวสางภูโราตัองตสอตัคสองภูโถดาคัวสองตัวุององภูโรณคัววง ทรงเสด็จมาประสิทธิ์ประสาทคุ้มครองยอมพี่ยอมขีแล้วครอบครัวให้เดินทางไปไหนใกล้ไกลขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยไปสะตูมุ่งมนมีเงินมีทองไหลมาเทมานะาดอกปูน้าับออกหันหน้าออกหันหน้าเข้าหันหน้าออกแล้วใะหให้หลวงให้หลวงหลวงพ่อท่านตรงนี้เลยเนาะของได้เลยครับจะตรงกลางมีต้นไม้ตรงตรงนั้นดีกว่า พุทธังประสิทธิธรรมประสิทธิสังฆรงประสิทธิพุทธังรัทธาธรรมรักษาสองธรรกษัทุาธรงสิสติธรรมังสติสติสังธรรมสติสธิสอง